เลือกตั้งปีหกหกเนี่ยภาคใต้ซื้อเสียงเยอะที่สุด ซื้อเสียงอย่างเปิดเผยนะมากที่สุด และผมก็พูดได้เลยว่า ไม่มี นักการเมืองในสภาเนี่ยนะไม่มีนักการเมืองคนไหนที่ไม่ซื้อเสียง ยกเว้นของพรรคก้าวไกล
ของภาคใต้เนี่ยนะ
แต่ของภาคใต้นี่แหละเอาของทั้งประเทศผมก็ยังว่าได้
ถ้าพูดง่ายๆถ้าเป็น บ้านใหญ่ลูกหลานตระกูลนักการเมืองคุณเทพไทฟันธงเลยว่าใช้เงินทั้งหมด
ทั้งหมดเลยคือผมไม่ต้องมายืนยันหรอกชาวบ้านเขารู้ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะ เวลาจะซื้อเสียงเนี่ยโอ้โหต้องแอบแอบ แล้วก็ซื้อแล้วเนี่ยกินฟรีภาคใต้กินฟรีนะสมัยเลือกตั้งซ่อมไพรพัฒโนเนี่ยนะคุณวิรัตกัลยาสิริแข่งนะตอนนั้นนะ พรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณเนี่ย ยกกองทัพไปถล่มเอาเงินไปเยอะแยะไปหมด ชาวบ้านรับตังค์แล้วมันเขียนด่าในบัตรด้วยนะว่ารับแล้วไม่เลือก เออแต่ว่า
ไม่กล้าให้
เออไม่กล้าให้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะ รับแล้วเลือก แล้วคนคนใต้ยังมีความเสือกกูโง่อยู่ตั้งนานถ้ารู้นี้กู รับตังค์ไปนานแล้ว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลารับตังค์เนี่ยเวลารับตังค์เนี่ยนะ แอบแอบ ถ้าใครรู้อายเออว่านี่ขายเสียงแต่ตอนนี้ไม่ฮะเหมือนเราขายหวยเลย จดรายชื่อกันเต็มไปหมดจดรายชื่อกันนั่งตามร้านน้ำชาเนี่ยเขียนรายชื่อไอ้บ้านนี้กูไปเอาชื่อมาแล้วนี่มีสี่บ้านห้าบ้านหกบ้านเออหกหกคนเจ็ดคน บางทีเจอกันรถสวนกันสี่แยกโบกมือทักทายโชว์ โพยให้เห็นว่าเนี่ยซื้อเสียงเนี่ยได้มากี่เสียงกี่เสียง คือมันมันมันไปถึงขนาดนั้น
เป็นเรื่องปกติ
ปกติ คือมัน
ทำไมคุณเทพไทถึงกล้าวิจารณ์ฐานเสียงของตัวเองที่อยู่ในภาคใต้เมื่อก่อนเราจะท่องกันเสมอว่าคนใต้ซื้อไม่ได้
ครับ
ทำไมวันนี้ถึงกล้าพูดตรงๆว่าฐานเสียงคนใต้ซื้อได้แล้ว
ก็มันเป็นปรากฏการณ์จริง คือเพียงแต่คนไม่พูดแค่นั้นแหละไปถามชาวบ้านชาวบ้านที่ชาวบ้านที่ฟังทีวีอยู่ที่ดูทีวีดูเนชั่นอยู่นะทุกคนรู้ยิ้มในใจอยู่แล้วว่ารับแล้วบางคนรับทุกพรรคนะ ใครจ่ายก็แล้วรับหมด แต่เวลาเลือกก็โอเคเลือก บางคนก็เลือกด้วยความเกรงใจว่าคนนี้มาซื้อก็ให้บางคนเลือกโดย ตัวเองชอบก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อเนี่ยไม่ใช่ไม่ซื้อไม่ใช่ซื้อเมื่อก่อนซื้อคนใดคนหนึ่งซื้อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ทุกพรรค
ทุกพรรคทุกคน
เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาเรื่องประชาธิปัตย์พอมันมีที่มาลักษณะนี้
ครับ
มันต้องลงทุน
ลงทุน
เมื่อถึงเวลาจะต้องเลือกผู้นำพรรค
ครับ
เขาก็ต้องรู้สึกว่ามันก็ต้องกุมอำนาจในพรรคเอาไว้ด้วยถูกไหมเขาถึงไม่ยอมไปแก้ไอ้สัดส่วนน้ำหนักของสสแม้ว่าจะมีไม่ถึงยี่สิบห้าคนเนี่ยแต่น้ำหนักในการโหวตเลือกหัวหน้าพรรคมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อบังคับพรรคเดิมเนี่ยแต่คนที่อยู่นอกสภาบอกขอให้แก้เพราะแบบนี้เนี่ยสัดส่วนมันจะไม่ได้ความสมดุลกันเขาถึงไม่ยอมแก้แต่เขาก็จะมองว่าเอาแล้วคุณข้างนอกอ่ะก็เขาใช้ข้อบังคับนี้มาตั้งนานแล้วพอถึงเวลากลุ่มของคุณน่ะไม่ได้เข้ามาในสภาคุณจะมาขอแก้ในจังหวะที่คุณจะเสียประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงคุณเทพไทมองยังไง
ครับ ครับ คือเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนสักปีสี่แปดอ่ะสี่แปดสิบเนี่ยก็สัดส่วนมันก็จะห้าสิบห้าสิบ แต่ว่าพอหลังจากปีสี่แปดมาเนี่ยประชาธิปัตย์สสเยอะสสได้ระดับร้อยขึ้นร้อยขึ้นและพอพอร้อยขึ้นก็มีการคิด ว่าเมื่อสสมันร้อยขึ้นมันเยอะเนี่ยนะเราไปถ่วงน้ำหนักให้สสเนี่ยมันเท่ากับ
ไม่ได้แล้ว
อ่า voter ข้างนอกเนี่ยอ่าน้อยมันไม่ได้ ก็ให้ความสำคัญกับสสหน่อยก็เลยให้สสก็ตอนนั้นก็เลยทิ้งน้ำหนักให้กับสสเป็นเจ็ดสิบ สามสิบก็คาดว่าสสยังมีเยอะอยู่ตลอดคือระดับร้อยอัพตลอดก็เจ็ดสิบ สามสิบนี่แหละแต่บังเอิญว่ามันต่ำเหลือยี่สิบห้าคนไงมันสัดส่วนมันเลยมันเลยมาก
คือต้องต้องดูที่มาของกติกาตรงนี้ด้วยว่าไอ้ที่เวทน้ำหนักเจ็ดสิบ
ใช่
สามสิบเนี่ยมันมาตอนที่สสมีเยอะ
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
แต่พอตอนนี้คุณเทพไทคิดว่าก็ใช้สัดส่วนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วแหละครับเพราะสสมันน้อย
แล้วมันจะจบยังไงครับคือฝ่ายหนึ่งในสภาก็ไม่ยอมนอกสภาก็อยากจะให้แก้ข้อบังคับมันก็เลยเรียกประชุมกันไม่ได้
ผมก็บอกคุยกัน นะคือคุยกันก็คือถ้าคุณจะโอเคคุณไม่ยอมรับกติกาประชาธิปัตย์ คุณก็โอเคก็ก็ออกหรือว่าบางคนก็คือคือก็อยากจะร่วมรัฐบาลคุณก็ไปหาพรรคอื่นที่ที่อยากจะอยู่แล้วก็ไปร่วมรัฐบาล วิธีการก็สมัยนี้มันง่ายเนี่ย มันการโหวตให้ตัวเองขับออกได้เนี่ย
ขับออก
เออขับออกขับตัวเองออกก็ได้ อ่าแล้วก็ไปอยู่พรรคอื่นเสียแล้วก็ให้ประชาธิปัตย์ก็เป็น ของคนที่เขาอยากจะทำพรรคจริงๆ
เอาแต่ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเหลือสสท่านชวนท่านบัญญัติสองสามคนในสภาเองนะไม่เป็นไรหรอ
ก็ไม่เป็นไรคือประชาธิปัตย์มัน กี่คนก็ได้นะผมว่ามันก็เกิดได้
แต่ขอให้ความเป็นพรรคมันยังคงอยู่
ใช่ คือคุณหนึ่งคุณมีจุดยืนของพรรคที่ประชาชนต้องการ ผมคุยกับคนในประชาธิปัตย์หลายคนเขาบอกต้องคนนั้นเอาคนนี้คนนี้มีตังค์อุ้ยไม่มีตังค์ไปไม่ได้การเมืองยุคนี้มันต้องใช้เงินไม่ใช้เงินไม่ได้ต้องหาคนมีเงินมาเป็นเลขาพรรคมาเป็นผู้นำพรรคเนี่ยผมไม่จริงหรอก ประชาธิปัตย์นะถ้าหากว่าคุณสู้ในเรื่องอุดมการณ์เนี่ยนะคุณไม่ใช้เงินก็ได้เมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่ได้ใช้เงินนะแล้วเขาชนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมก็บอกพรรคก้าวไกลใช้เงินที่ไหนอะต้องยอมรับความจริงว่าพรรคใช้พรรคก้าวไกลใช้เงินน้อยที่สุดแล้วทำไมเขาชนะล่ะ เออทำไมเขาชนะล่ะเพราะเขามีจุดยืนที่ชัดเจนไง เออเขาสู้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองผิดถูกอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เขาชัดว่าหนึ่งหนึ่งสองเขาสู้อ้าวเรื่องอะไรเขาสู้บ้างเขาประกาศชัดคนมาเออเอาจริงไว้ แต่ว่าไอ้พรรคการเมืองอื่นมันไม่ใช่อ่ะกูร่วมรัฐบาลก็ได้ ยังไงก็ร่วมกับใครก็ได้ขอให้กูได้ร่วม ทำให้คนมันรู้สึกลังเลไงเพราะฉะนั้นกูก็ชาวบ้านก็รู้อ่ะเราตังดีกว่าทั้งนั้นพรรคการเมืองแบบนี้ไปมันก็เข้าไปกินคือคนมันคิดว่าใครเลือกใครก็ได้มันเข้าไปกินหมด
ไม่มีไม่มีจุดยืนอีกต่อไปแล้วไม่เหมือนสมัยก่อน
ใช่
ตอนนี้ก็รู้ว่าเดี๋ยวก็เป็นฝ่ายค้านได้เป็นรัฐบาลได้เขาเลือกตาม เงินที่เขาได้มาดีกว่า
ใช่คือเขาบอกว่าเลือกใครก็เหมือนกันแหละเพราะเราก็ไม่ได้อะไร เอาที่เขาให้ดีกว่าเอาเฉพาะหน้าที่เขาให้ดีกว่าคือคนมันคิดอย่างนี้เยอะไง
เพราะฉะนั้นคุณคุณเทพไทมองการเมืองในภาคใต้นับจากนี้มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างถ้าเห็นจากสัญญาณ เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือพื้นฐานของคนใต้เนี่ยก็ต้องยอมรับมีความตื่นตัวทางการเมืองสูง แล้วก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์โดยพื้นฐานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคนใต้ก็ถือประชาธิปัตย์มาโดยตลอดถามว่าทำไมเขายึดประชาธิปัตย์ตลอดว่าประชาธิปัตย์เหมือนพรรคคนใต้เพราะประชาธิปัตย์หนึ่งโอเคต่อสู้มายาวนานหรือเป็นพรรคยาวนาน สองในประชาธิปัตย์ได้สู้เรื่อง ประชาธิปไตยสู้กับระบอบทักษิณสู้กับทหารสู้กันจริงๆคนใต้ก็เลยเอาเลือกประชาธิปัตย์มาโดยตลอด แต่พอช่วงหลังปั๊บเนี่ย พอเมื่อ คนใต้ อพอมีพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาใช่ไหมฮะมาเป็นนายกแล้วคนคนใต้มันเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยสู้กับทักษิณได้ ประชาธิปัตย์ให้โอกาสสู้กับทักษิณมาหลายรอบแล้วสู้ไม่ได้ประยุทธ์สู้น่าจะสู้ได้ก็เทให้ประยุทธ์หมดเลย โดยไม่สนใจว่าใครสมัครก็เลือกให้ประยุทธ์หมด นะ
เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นสสหน้าใหม่ของพลังประชารัฐเต็มไปหมดตอนนั้น
หน้าใหม่มากใช่เพียบไปหมดเออพวกนกแลเพียบไปหมดเลย หลังจากนั้นปั๊บตอนนี้ไปเนี่ยตอนนี้พลเอกประยุทธ์เลิกแล้ว เลิกแล้วก็คนที่เลือกพลเอกประยุทธ์ก็ ไม่รู้จะเลือกใคร เลือกใครก็กำลังหาพรรคที่มีอุดมการณ์ ให้ตรงกับจริตของคนใต้ คราวนี้ถ้าประชาธิปัตย์ยังไม่กลับไปเป็นพรรคอุดมการณ์นะประชาธิปัตย์ก็จะหาย แล้วก็คะแนนส่วนนี้ ผมว่าเขาก็ต้องไปหาพรรคที่มีอุดมการณ์ที่ชัดเจน นั่นหนึ่งในนั้นก็คือพรรคก้าวไกล ในที่ผ่านมาแม้ว่าก้าวไกลในวันที่คนยังลังเลยังไม่ชัดนะเรื่องที่จะสนับสนุนพรรคไหนนะระหว่างประชาธิปัตย์กับพลเอกประยุทธ์หรือใครเนี่ยแต่เมื่อเมื่อมีไม่มีพลเอกประยุทธ์และประชาธิปัตย์ฟื้นตัวไม่ทันคนที่พวกอุดมการณ์ก็ต้องไปเข้ากับก้าวไกล เห็นจากปีการเลือกตั้งปีหกหกก้าวไกลได้คะแนนที่หนึ่งในภาคใต้
ปาร์ตี้ลิสต์
ปฏิริษีคะแนนพรรคนะอันนี้คะแนนพรรคยืนยันได้ว่าไม่ซื้อแน่ คะแนนตัวบุคคลอาจจะซื้อบ้าง เพราะบางคนเนี่ยลูกลงสมัครพ่อมีคนมีฐานะก็กลัวลูกจะแพ้ก็ไปจัดตั้งหัวคะแนนอะไรเนี่ยโอเคจ่ายบ้างแต่คะแนนพรรคผมว่าไม่มีพรรคไหนซื้อคะแนนพรรคอ่ะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติ เลยทำให้ประชาธิปัตย์ในในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคยได้ประมาณสามสี่แสนห้าแสนหกแสนนะ ตอนนี้เหลือไม่ถึงไม่ถึงแสนเก้าหมื่นเก้า ในขณะที่ก้าวไกลสองแสนห้าลุงตู่สามแสนห้า แต่พอรวมทางภาคใต้เนี่ย
เป็นเป็นก้าวไกล
ก้าวไกลหมด
เขตได้แค่ภูเก็ตที่ที่กวาด
ที่กวาดหมด
ทั้งหมดแต่ในอนาคตถ้าเห็นสัญญาณจากปาร์ตี้ลิสต์แบบนี้
ใช่ ครับ
มันจะลงลึกมาถึงเขตไหมความเป็นก้าวไกล
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่าก้าวไกลมันก็ต้องปรับคือหนึ่งหนึ่งตอนนี้ภาคใต้ที่ผมว่าก้าวไกลที่เขารับไม่ได้ก็คือว่าหนึ่งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะคนใต้ยังรับไม่ได้แต่ว่าถ้าเขาปรับเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง สู้เรื่องอื่นเรื่องประชาธิปไตยนะเอาเรื่องประชาธิปไตยเป็นหลักเนี่ยผมคิดว่า คะแนนเขาจะดีขึ้น สองเขาก็ต้องคัดคน ชนิดหนึ่งคือผมเข้าใจพรรคเขาว่าพรรคเขาอาจจะเมื่อก่อนเราหาตัวผู้สมัครไม่ทันนะนะเอาคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาเลยก็มีปัญหาเฉาโชว์กันไปเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแต่ต่อไปผมก็ต้องคัดคนหน่อย ถ้าคัดคนมีเวลาคัดคนให้มีคนคุณภาพด้วย อันนี้พอยิ่งบัตรสองใบเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้รัฐธรรมนูญไหนเขาจะบัตรใบเดียวหรือสองใบยิ่งบัตรสองใบเนี่ยมันจะมีโอกาส ทำให้ไอ้ผู้สมัครที่ซื้อเสียงเนี่ยมันมีโอกาสได้มากกว่า อย่างเช่น อย่างอย่างในบางจังหวัดในภาคใต้อย่างคนเขา รักพลเอกประยุทธ์ เวลาไปหาเสียงมันมีบัตรสองใบเนี่ย ชาวบ้านบอกรักพลเอกประยุทธ์ก็เลือกเบอร์ยี่สิบสอง อีกใบหนึ่งก็สสเขตขอซื้อห้าร้อยเลือกผมห้าร้อยรักพลเอกประยุทธ์ก็เลือกยี่สิบสองอันนี้ผมขอห้าร้อยชาวบ้านมันมีความรู้สึกเออผมก็ได้ให้พลเอกประยุทธ์ไปแล้วหนึ่งใบอีกใบกูก็ขายเอาตังค์ซะ
อ๋อ
มันก็เลย
มีมุมนี้
เดินมันนี้ทำให้เพราะทำให้สสในภาคใต้เนี่ยกับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคที่ได้เนี่ยต่างกัน